ทุกคนจะมาเก็บมะเขือเทศ อันนี้ไม่มี ขอโชว์หน่อย นานๆแม่งกว่าจะปลูกได้ตลก จะมาเก็บมะเขือเทศกัน นี่คือเนาะเออแฮมเบดหรอ มะเขือเทศใช่ไหม มันคือดงมะเขือเทศ โอเค ตรงนี้มันเอียงไปหมดแล้ว ก็คือว่าจะจะไม่ทำอะไรมัน ให้มันเอียงแบบนี้ เพราะมันจะโตง่ายกว่า โอเค ตามทฤษฎีของชาวเกษตรกร ตลก นี่ก็คือมะเขือเทศเราจะมาเก็บ คือจะเอาไปใส่ต้มยำมันไม่มีอะไรใด ๆ เลยว้ายตายแล้ววะแกดูดิ โอ้โห นี่ อันนี้มันพันธุ์เดียวกันไหม น่าจะพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าน้ำมันไม่ค่อยมีเยอะ นี่ มันอยู่ในดง อ่ะ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปก่อน มันก็ยังไม่สุกดีหรอก แต่ว่า คือมันไม่มีอะไรใส่จริงๆ เก็บ เก็บไปแบบนี้ โอเค เอาเอา เก็บสองลูกก่อนเนาะ หรือว่าไง อันนี้มันก็ยังไม่โตดีเนาะ เอาไว้ก่อน